บ้านวีวีรภาพตอบปมหายหน้าซุกภรรยา วีวีรภาพสุภาพไพบูลย์ซึ่งในปีนี้เจ้าตัวอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว จะบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ เพราะกาลเวลาไม่สามารถทำอะไร พระเอกหนุ่มได้เลย ปัจจุบันยังหล่อเป๊ะ ทรงแดดดี้ได้อยู่ ซึ่งไม่นานมานี้พร้อมกันนี้ วีวีรภาพได้โพสต์ภาพตัวเอง สมัยอายุ ยี่สิบ ปีอ๋อๆลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่าในรูปเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ปี ที่ถ่ายนิตยสาร เธอกับฉันในวันนั้น วันนี้อายุครบ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วเวลามันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ และขอให้ทุกคนมีสุขภาพใจ กายการตังที่แข็งแรงนะครับ ในภาวะและพิษเศรษฐกิจแบบนี้สู้กันต่อไปนะครับ ผมเองก็เหมือนกัน ช่วงนี้ชีวิตคู่เป็นเรื่องรอง ชีวิตรอดเป็นเรื่องหลัก งานนี้เรียกว่ายังโสดอยู่นั่นเองค่ะ และไม่นานมานี้โดยวีวีรภาพได้ประกาศข่าวดีทางอินสตาแกรม โดยระบุว่ามาแล้วหลานชายสายสตรองของผม ยินดีต้อนรับเด็กชายณัฐดนพ สุภาพไพบูลย์สู่ครอบครัวและโลกใบนี้ ชื่อเล่นน้องอะตอม เพราะเกิดวันเดียวกับไอน์สไตน์ ดีใจกับน้องชายและน้องสะใภ้ด้วยจริงๆ เพราะเฝ้ารอวันนี้มานาน หลังจากเคยหลุดมาแล้วสองครั้ง ต้องบอกว่าเป็นวินาทีที่อบอุ่น เมื่อวีวีรภาพพระเอกดังนั้น ได้เจอหลานครั้งแรก ก่อนทุ่มรับขวัญสมฐานะ เป็นอีกคนที่มีความสามารถสำหรับวีวีรภาพสุภาพไพบูลย์นักแสดงละครโทรทัศน์ อีกทั้งยังเป็นผู้จัดและผู้กำกับละครของชาวไทย และล่าสุดก็เป็นวินาทีที่อบอุ่น เมื่อวีวีรภาพอดีตพระเอกดังนั้นได้เจอหลานครั้งแรกก่อนทุ่มรับขวัญสมฐานะ โดยงานนี้วีวีรภาพก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าบุตรพ่อมอสแม่อิง หลานชายลุงวี หลานชายไอเอ็ม น้ำแม่ม